ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายการพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงวันที่ 16 กุมภาพันธ์ ไปจนถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ในช่วงระยะเวลานี้ ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์จะได้รับอิทธิพล เนื่องจากดาวมฤตยูที่เดินทางเข้ามาทุกทิศทุกทาง จะนำพาจะดลบันดาลให้พบเจอกับบางสิ่งบางอย่าง สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่าน เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องใบบัวบุญ channel ด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ดวงชะตานั้นเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ดวงชะตาในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ เริ่มกันตั้งแต่วันที่ 16 กุมภาพันธ์ ไปจนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์นั้น ยังอยู่ในเส้นที่เรียกว่าเส้นทางดวงของท่านยังคงแข็งและยังคงแรงต่อเนื่อง แต่ท่านจะไม่พบเจอกับอุปสรรคแต่อย่างใด หรือปัญหานั้นมีเกิดขึ้นให้ท่านพบเจอ ให้ท่านพบเห็น แต่ก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างจากปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามา ท่านจะพบเจอวิธีแก้ไข ท่านจะพบเจอกับหนทางแก้ไขได้อย่างง่ายดาย ซึ่งค่อนข้างที่จะแตกต่าง ท่านเคยพบเจอมา นั้นพบสิ่งที่มืดแปดด้าน กว่าจะหาทางออก กว่าจะหาทางแก้ไขได้ ชาวราศีสิงห์ในตอนนี้ค่อนข้างที่จะถูกล้อมรอบ ดูเหมือนว่าดวงจะเข้ามาเสริมดวงชะตา ท่านเปรียบเสมือนว่าดวงชะตาของชาวราศีสิงห์นั้นค่อนข้างที่จะเดินในลู่ทางที่ราบรื่น สะดวกสบาย การงานของท่านเรียกได้ว่าเป็นที่เชิดหน้าชูตาโดดเด่น มีออร่าเป็นอย่างมาก เงินทองชาวราศีสิงห์ในช่วงครึ่งเดือนหลัง ดูเหมือนว่าเงินทองจะมีจับจ่ายใช้สอย หยิบจับไขว่คว้า ชีวิตล้อมรอบไปด้วย ไม่ว่าจะเป็นการงานที่ดูแข็งขันดูเหมือนมั่นคง รวมไปถึงโชคลาภที่ท่านนั้น จะดูเหมือนโดดเด่นในตอนนี้ ในช่วงนี้ท่านนั้นจะเก็บเรี่ยวแรง ถือว่ารวมไปถึงการที่ท่านได้รับโอกาสดีๆ ก็จะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะทำให้ทรัพย์สินสมบัติของท่านนั้นเพิ่มพูน ในทางที่ดี การเงินหลั่งไหลเข้าหาตัวท่าน ก็จะมีความอยากได้สิ่งนั้นสิ่งนี้เกิดขึ้น จะสร้างความฟุ่มเฟือย และจะทำให้การเงินที่เข้ามาง่ายนั้น จะมีทางออกได้เช่นกัน แต่นี้ไปการวางแผนใช้จ่ายอย่างไม่สุรุ่ยสุร่าย การเงินของชาวราศีสิงห์นั้น จะดีในระยะยาวๆ หรือในช่วงนี้ดูเหมือนว่าจะมีบางสิ่งบางอย่างนั้น ให้ระมัดระวัง มีโอกาสจะเกิดขึ้น แต่เชื่อว่าสามารถเอาตัวรอดได้ ท่านจะพบเจอกับคนใกล้ตัวนำพาปัญหา มาโดยเฉพาะปัญหาทางด้านการเงิน ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวที่เกิดขึ้น มีปัญหาเหตุที่จะต้องหยิบจับใช้สอย เงินก้อนใหญ่ในช่วงกระทันหัน หรือแม้แต่จะเป็นการคืนยาก คนที่ทำให้ในความเคารพนับถือ เป็นญาติฝั่งของตัวท่านเอง หรือเป็นญาติฝั่งคู่ครอง คนรักสามีภรรยา มีโอกาสจะเข้ามาขออาศัยใบบุญของท่านได้ ช่วยเหลือหยิบยื่นเข้ามารับผิดชอบ จะทำให้การเงินของท่านเกิดปัญหาได้ ให้ระมัดระวัง หากจะช่วยพิจารณาคิดหน้าคิดหลังคิดให้รอบคอบ มีโอกาสที่ท่านจะเกิดปัญหาเกี่ยวกับการเงินได้เช่นกันค่ะ ชาวราศีสิงห์ในตอนนี้งานของท่านนั้นค่อนข้างที่จะเข้าทาง ถือว่าโดดเด่น แทบจะทุกด้าน ด้วยการงานแล้วค่อนข้างที่จะทำงานสะดวกสบายกว่าในช่วงที่ผ่านมา งานประจำของท่านถือว่าจะเกิดความมั่นคงต่อจากนี้ไป ไม่ว่าจะจุดศูนย์กลางแทบจะทุกสิ่งทุกอย่างในตอนนี้ หลายสิ่งหลายอย่างค่อนข้างที่จะเข้าที่เข้าทาง มีโอกาสที่ท่านจะได้รับเสนอจากผู้หลักผู้ใหญ่ ความก้าวหน้า ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งสำคัญในช่วงนับแต่นี้เป็นต้นไป จะมีโอกาสมากกว่าคู่แข่ง หรือมีโอกาสที่เพื่อนร่วมงานที่อยู่รอบตัวท่าน ก็ถือว่ามีเกณฑ์ที่ท่านจะเจริญก้าวหน้าไวกว่าคนอื่น และท่านดูเหมือนโดดเด่นในด้านการงาน ชาวราศีสิงห์คงหนีไม่พ้นกับคำนินทา กล่าวหาว่าร้าย ใส่ร้ายป้ายสี เพื่อนที่ถูกอยู่ทีมเดียวกัน อาจจะทำให้ท่านนั้นรู้สึกไม่สบายใจ อย่าเก็บคำพูดทุกคำพูดมาใส่ใจ จะทำให้งานการของท่านนั้นไม่ราบรื่น ขอให้ท่านเชื่อมั่นในตัวเอง บางสิ่งบางอย่างที่เข้ามารบกวน เข้ามาเป็นสิ่งกีดขวาง เพียงชั่วครู่ชั่วคราวเท่านั้น เขาก็จะออกไป เชื่อว่าชาวราศีสิงห์ การงานของท่านนั้นจะโดดเด่นแน่นอนค่ะ หากพูดถึงการทำงานประจำท่านจะมีความมั่นคง มีความแข็งแรงเกิดขึ้น มีโอกาสที่ตัวท่านจะได้เงินได้ทองจากงานที่เข้ามา ไม่ว่าจะเป็นอาชีพพิเศษงานอดิเรกต่างๆ ก็มีโอกาสที่ท่านจะได้เงินก้อนไปปิดหนี้ปิดสิน รวมถึงค่อนข้างที่จะมีเงินเข้ามาหลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นงานประจำ งานเสริม ทำให้ท่านในช่วงนี้ลืมตาอ้าปากได้ มีเงินมีงาน อะไรดูเหมือนที่ท่านจะเข้ามาครอบครองได้ง่ายดาย ไม่ติดขัด ไม่เกิดปัญหา เหมือนในช่วงที่ผ่านมา ขอให้ท่านวางแผนการเงินของท่านให้ดี มีโอกาส หากท่านคิดว่าการวางแผนการเงินนี้แน่นอน ขอให้ท่านอย่าใช้จ่ายในเรื่องที่ผ่านมา ขอให้ท่านนั้นประหยัดและอดออม เชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ในช่วงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้ หลายสิ่งหลายอย่างอาจจะทำให้ท่านนั้นเกิดความระมัดระวัง ปัญหาจะเกิดจากคนรอบตัว ไม่ว่าจะเพื่อนฝูงหรือแม้แต่ญาติพี่น้อง จะมาขอความช่วยเหลือขอยืมเงิน ขอความช่วยเหลือทำให้ท่านนั้นอึดอัดใจ เป็นอย่างยิ่ง รวมไปถึงการที่ท่านนั้นไปค้ำประกันในรูปแบบต่างๆ อาจใช้ทรัพย์สินเงินทอง ใช้ตำแหน่งหน้าที่การงาน ท่านเป็นหลัก ถือว่าตัวท่านจะมีปัญหากับคนรักสามี ภรรยา ให้ท่านระมัดระวังข้อนี้ ปัญหาจะเกิดจากบุคคลภายนอก หากเกิดปัญหาขึ้นมาแล้ว มีความรักต่อกัน เชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ท่านนั้นจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีอย่างแน่นอนค่ะ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง และขอขอบคุณท่านเจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม คอมเมนต์ใต้คลิป เพื่อให้ดวงการเงิน ดวงการงานของชาวราศีสิงห์เปิด สำหรับวันนี้กราบสวัสดีค่ะ